โอ้ยในการทำกุยช่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กว่าทุกคนจะได้กินกุยช่ายอร่อยอร่อยนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้มายาวนานมากนะ เดี๋ยวเราค่อยถามนะว่าอยู่ตรงนี้มายาวนานแค่ไหน เอาเป็นว่านะครับ ชื่อดังนะครับ ในจังหวัดปทุมเลยนะครับ หรือทั้งประเทศนี้แทบจะรู้จักเลยนะ กุยช่ายต้นโพนะครับ วัดศาลเจ้านะครับสวัสดีครับ ปั่นป่วน channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่วัดศาลเจ้านะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็น อ่า เป็นอะไรนะน้อง
ศาลเจ้าพ่อครับ
ศาลเจ้าพ่ออะไรนะ
กรุงเขา กรุงเขากง
เป็นศาลเจ้าพ่อภูเขาโกงครับผม
ปุงเถากงนะ
ใช่ครับ เป็นอาจารย์ของเซียน
เป็นอาจารย์ของเซียนแปะนะฮะ อยู่ที่นี่นะ วัดศาลเจ้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ่า นี่นะครับ ก็ทุกคนมาไหว้พระขอพรกันได้เลยนะฮะโอ้โห
ยกผลไม้ไว้ขอพรได้เลยครับ
ยกผลไม้ไหว้ขอพรเลยนะครับ ตรงนี้นะ เป็นผลไม้ อย่างนี้ผลไม้เราจับยังไงครับเนี่ย
จัดห้าอย่าง
มีห้าอย่างครับผลไม้มงคลทุกอย่างครับ
จับห้าอย่าง โอ้ผลไม้มงคลทุกอย่างเลยนะครับ
ต้นโพก็มงคลครับ
อันนี้เราไหว้ได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ไหว้ได้ทุกวันเลย
อ่า อันนี้คือเซียนแปะลงสีคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรูปจากศาลเจ้าเลยครับที่ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วแล้วแถมเป็นรูปติดฟรีเลย
อ๋อ เอาไปบูชา
ใช่ครับ
คือเราเราถวายเสร็จแล้วเราลุกกลับไปบูชาได้
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมครับอ่าใส่กรอบได้หมดเลยอ่ะเซียนแปะลงสีนะครับ
ใส่กรอบได้หมดเลยเนี่ยลา ลากลับไปทานได้หมดเลย
อ่า นี่เซียนแปะลงสีนะครับ ก็คือเป็น เป็นอะไรนะ
อันนี้คืออาจารย์ปุงเขาโกงนะครับอ่าจริงๆอ่ะแปะอยู่ที่ศาลเจ้านี้นะครับเพราะว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปุงเขาโกงแปะมีชีวิตอยู่
อ๋อฮะ ครับ อ๋อ
ไหว้ขอพรได้นะครับ
อยู่ที่ศาลเจ้านี้นะครับ
ครับ
พี่ก่อนได้ครับ
คือศาลเจ้าเนี้ยครับมีมาก่อนวัดนะครับ
มีก่อนวัดเลยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าแปะมีชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อ
จริงๆเราต้องมาไหว้จุดนี้ก่อนแล้วค่อยไปไหว้ศาลมะขามคือศาลานาทีทองนะครับ
อ๋อต้องไหว้จุดนี้ก่อน ถ้าถูกต้องต้องไหว้จุดนี้ก่อน
ใช่
แล้วค่อยไปไหว้ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับฝั่งศาลานาที
อ๋อ นะครับ ยังไงก็เดินมาสุดทางก่อนแล้วกัน
ใช่
แล้วก็มาไหว้เสร็จแล้วก็
อยู่ท่าน้ำเลย
ท่าน้ำเลย มาซื้อของซื้ออะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยกุยช่ายต้นโพ
อันนี้เป็นใช่
นะ อยู่ตรงนี้ ซื้อของเสร็จสรรพเรียบร้อย ไหว้เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ไปไหว้ต่อข้างนอกนะครับอ่า
ใช่ข้างนอก
แล้วก็มีเครื่องรางเครื่องอะไรต่างๆ
เครื่องรางเข้าด้านบนศาลเจ้าได้เลย
ชาวด้านบนศาลเจ้าเลยนะครับ ก็มาดูกันได้เลยนะครับ
ใช่
นี่ โอ้ยคนนะ ช่วงนี้ก็มาไหว้ขอพรกันได้ โควิดก็ซาลงแล้วนะครับ
ใช่
นะ ไม่น่าน่ากลัวอย่างที่คิดแล้วนะครับ มาได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันต่อนะ กุยช่ายต้นโพนะ
กุยช่ายต้นโพ
คู่บารมีคู่บุญของที่นี่เลยนะ กุยช่ายต้นโพเรานะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ โอ้ยทำเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย อ่า ให้ดูรอบๆนะนี่นะครับ เนี่ยก็มาเจอกุยช่ายต้นโพตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้โหทำกันเป็นโรงงานเลยนะ เรายกเรียกว่ายกโรงงานมาไว้กันที่นี่เลยนะครับในกุยช่ายต้นโพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ ว่าวิธีการทำเขาเป็นยังไง แล้วก็มีลูกน้องยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง บอกให้เลยว่า เจ้าของร้านใจดีมากๆครับผมไปเข้าไปดูกันครับ การ กวนแป้งใช่ไหม
ครับกดได้ครับ
โอ้นี่ เห็นแบบโอ้โหใช้กันกล้ามขึ้นเลยนะ หนักไหม
ไม่หนาวเท่าไหร่หรอก
เนี่ยต้องกวนกันอย่างนี้เลยนะแป้งกุยช่ายนะครับ นี่คือร้านกุยช่ายต้นโพนะทุกคนนะครับเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงต้นโพเลยเนี่ย
อร่อยนะครับ
นี่ตรงต้นโพเลยนะครับร้านกุยช่ายต้นโพนะ ยกโรงงานกันมาที่วัดเลยนะครับเนี่ย โอ้โหกิโลเนี่ย
สองโลครับ
สิบสอง
สองโลครับ
เหรอ
สองโล
สองโล
ครับ
มันทำไมเยอะอย่างเงี้ยสองโลหรือมันเบา โอ้โหแล้ว แล้วมันจะได้ที่ตอนไหนเนี่ย
เหรอ
<laughs> เริ่มหนักมือเลยใช่ไหม เออเริ่มหนักเลยนะนี่พ่อหนุ่มน้อยสองคนนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อนะครับ ทุกคนนี่โอ้ยในการทำกุยช่ายนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าทุกคนจะได้กินกุยช่ายอร่อยอร่อยนะครับกุยช่ายต้นโพนะครับ ทุกคน ตลาดวัดศาลเจ้านะหรือว่าเซียนแปะนี่นะครับ มากราบพระขอพรได้เลยนะครับ แล้วก็กินกุยช่ายกุยช่ายอร่อยอร่อยได้เลยนะครับ ที่นี่นะกุยช่ายต้นโพนะครับ อ่ะอันนี้น่าจะใช้เวลานานเราไปดูที่อื่นกันต่อนะนี่เรียกว่ายกกันมาเป็นโรงงานเลยนะครับ นี่ก็เป็นแผนก เอาไส้มาใส่ใช่ไหมใส่ไส้ <laughs> อ่า อันนี้ก็แป้งที่มาจากที่เขากวนตรงนู้นใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่นะเนี่ย อันนี้ไส้อะไรอันนี้ไส้ผักใช่ไหมครับเนี่ย
ผัก
แล้วที่น้องคนนี้ทำไส้อะไรน่ะ
หน่อไม้
ไส้หน่อไม้มีกี่ไส้เนี่ย
มีสามไส้
แล้วมีไส้อะไรเนี่ยเห็นสองไส้
มีเผือกอีกไส้หนึ่ง
อ๋อเผือกไส้หนึ่งยังไม่ทำใช่ไหม
หมดแล้วจ้ะ
เอ่อหมดแล้วใช่ไหม โอ้นี้ใส่เป็นเขาเรียกว่าซึ้งใช่ไหม
จ้ะ
ซึ้งไหมซึ้งไหม
ซึ้ง
ซึ้งไหม ซึ้งแล้วนะ
ซึ้งแล้ว
เนี่ย สองซึ้งเลยนะครับนี่นะทุกคนซึ้งไหมครับน้องซึ้งไหม
ใช่ค่ะ
อ่าซึ้งนะเนี่ย มีซึ้งหนึ่งมีกี่ลูกเนี่ย
ประมาณห้าสิบ
โอ้โห
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบแล้วแต่วาง
แล้วแล้วแต่ละวางนะครับ เราก็ปิดฝาอย่างนี้นะโอ้ นี่แล้วก็เอามาตั้งโอ้โหน้ำเดือดปุดๆนะครับ ทุกคน นี่ซ้อนกันอยู่นะครับ สองชั้นนะ ใช้เวลานานไหมน่ะ
ห้านาทีจ้ะ
ห้านาทีก็สุกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกับเท่าแก่เนี้ยนะครับ ตอนนี้เราก็ดูหลังโรงงานกันก่อนนะเนี่ย แผนกผลิตนะครับ ปั้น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 เป็นลูกๆอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยนะ น้องทำวันละกี่ลูกเนี่ยคนเดียวอะ
น้ำไม่ถูกครับ
ไม่ได้นับเลยนะ เอาเนี่ย เขาเรียกว่าต้นหอมใช่ไหม
ใช่ครับ
กุยช่ายกุยช่ายอ๋อผมนี่ไม่รู้จักอีกแล้ว เป็น
คล้ายๆไม่เหมือน
คล้ายๆนะ เป็นกุยช่ายนะครับ เสื้อเหลืองนี่ก็คือเจ้าของโรงงานนะครับ <laughs> เป็นลูกใช่ไหมโอ้คุณแม่นะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกับคุณแม่
ลืมเลยนะว่าเราใส่เสื้อสีเหลือง
<laughs> ราศีจับไง <laughs> อีกหน่อยก็เป็นเจ้าของแล้วครับเนี่ย นะครับ นี่ก็เป็นการนี่นะครับ เอาแป้ง แป้งอะไรแป้งมันเนาะ
ครับผมได้มา
อ่าโรยเข้าไปไม่ให้มันติดนะนี่ ผู้หญิงทำได้ไหมหน้าที่เนี้ย ผู้หญิงไหวไหม ไม่ไหวนะ
ครับผมจะว่าไหว
นี่นะครับ อยู่ตรงนี้มายาวนานมากนะ เดี๋ยวเราค่อยถามนะว่าอยู่ตรงนี้มายาวนานแค่ไหน เอาเป็นว่านะครับ ชื่อดังนะครับ ในจังหวัดปทุมเลยนะครับ หรือทั้งประเทศนี่แทบจะรู้จักเลยนะ กุยช่ายต้นโพนะครับ วัดศาลเจ้านะครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้าว่างๆแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เป็นคุณแม่คนเสื้อเหลืองตรงนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมใช้ลูกไปทำตรงนั้นน่ะ
<laughs> อุตสาหกรรมครอบครัวต้องช่วยกัน
<laughs> เออ อุตสาหกรรมครอบครัวนะ ต้องเริ่มต้นจากเป็นคนงานก่อนเลยนะ นะครับนะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกหน่อยก็จะมาอยู่การเงินตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เข้าเรื่อง ขายที่นี่นานยังครับเนี่ยกุยช่ายต้นโพเนี่ย
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตบอกว่าถามคุณแม่ อันนี้คือดั้งเดิม
โอ้ ฮะ
อันนี้ต้องถามคุณแม่เลย เพราะคุณแม่เขาเริ่มมา
อุ้ย
อันเนี้ย
ขนลุกเจอตัวจริงๆ สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
โอ้ยถามไม่ถูกเลยเจอตัวนะคุณแม่นะคือดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยู่ที่นี่นานไหมฮะเนี่ยได้เริ่มขาย
นานแล้วค่ะ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
คือคุณแม่ขายที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะเมื่อก่อนขายข้างล่าง
ก็คือที่นี่แหละเนาะใกล้ๆกันเนี่ยย้ายขึ้นมาข้างบนหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ๆ
โอ้โหขนลุกจริงคุณผู้ชมเนี่ยเพราะว่าว่าว่าเราจะได้เจอตัวมาบ่อยไหม
คะ
มาที่นี่บ่อยไหมครับเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ครับ
ก็บ้านอยู่นี่
มาทุกวันเลยนะ
จ้ะ
อ๋อตอนนี้ก็มาดูแลมา
ดูลูก ดู ดูลูกหลานหมา หลานเขาดูลูก
โอ
ๆ ห้ลาน ๆ เขา อา อันนี้หลานเขย
เริ่มขายปีไหนครับเนี่ยพศอะไรฮะเนี่ย
ก็จำไม่ได้นะ แต่ว่า ณ ณ ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ ยี่
ผม
ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะคนนี้
ใช่ ตลาดเขาทำบุญไปเมื่อวันที่ สาม ที่ สาม ที่ สาม เม เมษา เอ๊ย มีนา
อ๋อแล้วคนเสื้อเหลืองหลานอายุเท่าไหร่อ่ะ
คราวนี้ เดี๋ยว ๆ
เนี่ยเดี๋ยวเหลืองเนี่ยหลานเนี่ยอายุเท่าไหร่นะอุ๊ยใช่ครับ
พี่ก็ถามอายุเท่าไร
สามสิบสองไงกำลังจะกำลังจะหมายถึงว่าขายมายี่สิบปีตั้งแต่อายุสิบสองใช่ไหมโอ้นี่นะคุณแม่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ห้าค่ะ นิตยาค่ะ
นิตยา
ค่ะ
แม่ชื่อเพราะตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะนะคุณแม่นิตยานะครับ
<chuckles> จ้ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นกุยช่ายต้นโพนี่เราก็ใช้ชื่อต้นโพนี่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะเป็นสิริมงคลนะตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้า
จ้ะๆ ถาม เอ่อ เจ้าพ่อปึงเถ่ากง
เจ้าพ่ออะไรนะ
ปึงเถ่ากง ปึงเถ่ากง
อ่าเอาผมจำผมฟังไม่ทันอ่ะ
มัน มันเป็นปึงก็ได้ ปึงก็ได้
อ๋อนะก็มาไหว้พระขอพรที่นี่
ใช่จ้ะ มาไหว้พระขอพร
ก็คือร้านอยู่ตรงนี้เลยตรงศาลเจ้านี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเลยนะครับ
ใช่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  ใช่
แล้วตรงนี้ก็คือโรงงาน <laughs> เออ
ใช่ ก็ไปโรงงาน ลูกๆ หลาน ๆ
นะลูกๆหลานๆนะทำเหมือนโรงงานเลยนะครับเนี่ยนะ
จ้ะ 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 จ้ะ
กี่คนครับเนี่ย
ก็ นับให้หมดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คน
เก้าคนนะครับโอ้นี่รีดแป้งรีดรีดแป้ง
อา สิบคน สิบคน
นะ
จ้ะ
สิบคนนะครับ
จ้ะ
โอ้โหนี่รีดแป้งนี่ต้องใช้ผู้ชายเลยนะ
ใช่ ๆ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูเขารีดแป้งนะครับคุณแม่ครับขอบคุณนะครับผมโอ้โห
ได้เลยได้เลยจ้ะ จ้ะ ได้เลยจ้ะ
นี่นะ
ได้เลยจ้ะ
มาต้อนรับนะคุณแม่นะนี่รีดแป้งนะครับน้องรีดตรงนี้นานยัง
ปีกว่าแล้วครับ
ฮะ
ปีกว่าแล้ว
เหรอ
ครับผม
โอ้โหนี่นะฮะนี่ก็เก็บมาเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็มีแป้งมันเนี่ยโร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 ยกันมันติดนะครับ นี่ก็ขึ้นมานะครับ ทุกคนในไส้ เห็นไส้แบบว่าแป้งบางมากนะครับ ออกมานี่ โอ้โห นะ ร้านเนี้ยเขาจะ แป้งจะบางแล้วก็จะเห็นไส้แบบโอ้โหใสๆเลยนะครับ ทุกคน นี่ก็เอากล่องมาใส่นะครับ แล้วก็ส่งไปตรงนู้นเป็นแผนกขายนะครับ
ได้ค่ะกี่กล่องคะ กล่องนะ สามสิบจ้า
แวบๆแล้วก็มาทางนี้ต่อ อะไรที่ยังไม่ได้ถามคุณแม่ก็จะถามวันหนึ่งอ่ะ ขายกี่ลูกรู้ไหม
หนูนับไม่ได้หรอกพี่มันเยอะ
นับไม่ได้เลยนะทำอย่างเดียว
มันนับไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วขายวันไหนมั้งครับ
วันอังคารถึงวันอาทิตย์วันจันทร์หยุดนะคะพี่
หยุดวันจันทร์วันเดียวเหรอ
ใช่วันจันทร์ร้านหนูหยุดแต่บางทีก็มีร้านอื่นที่เขาไม่หยุดแต่ร้านหนูหยุดวันจันทร์
เหรอ ก็ถ่ายร้านนี้ก็ถามร้านนี้
<laughs> เดี๋ยวเผื่อมีคนมา
<laughs> เออนะ
จ้า
เดี๋ยวคุณแม่ถามอีกถ่ายร้านนี้ไปพูดถึงร้านอื่นแหม
เผื่อเขามาไหว้พระไง
นี่นะ เอามาไหว้พระนะครับเนี่ย แล้วนี่ทำหน้าที่อะไรนะหน้าที่เดียวเนี่ยเหรอ
หนูหน้าที่ปั้นใช่เพราะหนูปั้นไว
เหรอ
ใช่หนูปั้นไว
ปั้นไว
ใช่หนูปั้นไว
ไวขนาดไหนอะ
ไวไม่มากแต่ก็ไวกว่าคนอื่น
เหรอ นาทีหนึ่งกี่ลูกอะลอง speed ได้ไหม
<laughs> หรอไม่เคยไม่เคยดูอะว่านาทีหนึ่ง
ไม่เคยดูใช่ไหม่
ใช
นี่อันนี้ถือว่าไวยังอันนี้อันนี้ไวยัง
อันนี้ยังไม่ไวมากแต่หนูก็ไวได้กว่านี้แบบแบบรีบๆไว้มันรีบของเราไปเองเนาะเราเคย
อ่า ระหว่างไส้ผักกับไส้อันเนี้ยอันไหนมันเร็วกันหรือเท่ากัน
หนูก็ว่ามันเท่ากันหมดนะพี่หนูปั้นแบบตั้งแต่หนูน้อยๆอ่ะ
เหรอ โอ้นี่เริ่มตั้งแต่กี่ขวบเนี่ย
ตอนที่ยายขายเหรอปสองหนูก็มาช่วยเขาทำแล้วอ่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วก็ช่วยทำแล้วก็ไม่ไปทำงานอย่างอื่นแล้ว
ไม่ใช่ หนูไปทำงานห้างหนูก็กลับมาช่วยทำเมื่อก่อนมันไม่ได้ขายดีแบบนี้หรอกพี่ใช่ทำแค่แบบว่าป้านะอาอะไรอย่างงี้กันจ้ะ
เหรอ อ๋อ อ๋อนี่เขาใช้น้ำมันปาล์มใส่ด้วยเหรอครับ
ใช่พี่
อ๋อ ใส่เพื่ออะไรครับเวลาไปผัดใช่ไหม
คล้ายๆเหมือนเอาไปผัดแต่เราไม่ผัดไงพี่เราใช้วิธีการคลุกกับน้ำมัน
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นเตาผัดด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ผัดก็คือเนี่ยเสร็จแล้วคลุกเสร็จแล้วเราก็มาปั้นได้เลย
แล้วนี่มันสุกมันมันสุกหรือยังหรือไม่ไม่สุก
มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ มันยังไม่สุกเดี๋ยวมันนึ่งมันจะสุกไปในตัว
อ๋ออ๋อ ผมนึกว่าเขาไปผัดกับเตาก่อนไม่ผัดนะ
บางบางเจ้าเขาผัดแต่หนูไม่ได้ผัดเพราะถ้าผัดแล้วมันจะเละไปเลยไงพี่
อ๋อไอ้ที่ผัดเขาก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือว่าเรา
เราไม่ผัด
เดี๋ยวคลุกเคล้าเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอามายัดใส่แบบนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหกลิ่นนี่บันเทิงใจจริงๆนะ <laughs> นะครับนี่
มันจะฉุนพี่กลิ่นมัน
มันฉุนแต่กินอร่อยนะครับอ่า
ใช่ค่ะ บางคนก็ว่าเหม็นไปเลย
ถ้าคนไม่กินผักก็กินไม่ได้หรอกครับนะฮะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ขายลูกเท่าไหร่ขายยังไงเนี่ย
กล่องละสามสิบค่ะพี่มีแปดลูกนะคะ
กล่องละสามสิบมีแปดลูก เนี่ยนะครับทุกคน ตอนนี้มันยังไม่ใสนะ เวลานึ่งออกมาโอ้โหใสเน่าเลยนะ แป้งบางมากนะครับ
หน่อไม้พอ
นี่ทำกันเป็นโรงงานนะ ยกโรงงานกันมาไว้ในศาลเจ้าเลยนะครับ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวดูลูกค้าหน้าร้านดิทุกคน แน่นๆ เอาอยู่ไหมคุณแม่คนเดียวอะ เอาอยู่นะ เยอะขนาดนี้เอาอยู่นะ
ได้เอาอยู่
แล้วคนนี้ก็ กี่ปีแล้วเนี่ย
สิบปี
เจ็ดปี
สิบปี
โอ้สิบปี
เจ็ดปีสิบปีได้
สิบปีได้แล้วนะ
จ้ะ
ต่ำสุดกี่ปีครับเนี่ย
ต่ำสุดนะคะต่ำสุดก็ปีกว่า แล้วก็ที่เหลือก็อันนี้ก็เพิ่งมา อันนี้ก็เพิ่งมา
เหรอ อ๋อ แล้วคนเนี่ยคนโม่แป้งโม่อะไรพวกนี้เรานวดแป้งเนี่ย เราเรา ชี้ตัวหรือว่าเขาอาสาสมัคร
ไม่ค่ะพี่หนูสอน ช่วยกัน
เหรอ
ใช่ช่วยกันใช่ค่ะต้องสลับ
สลับกันใช่ไหม อ๋อ
คนเดียวไม่ได้หรอกพี่มันเหนื่อย
โอ้
ต้องใช้แรง
นะใช้แรงนะผมเห็นนะต้องไปกวนไปอะไรใช่ป่ะ
ใช่
อ่านี่นะฮะ
ถ้าผู้ชายทำก็คือเราผู้ชายผู้ชายต้องทำเป็นทุกคน
อ๋อ เอ๊ะดูเหมือนเมื่อก่อนผมเคยมาเห็นผู้หญิงน้องน่ารักอยู่คนหนึ่ง
เชอรี่
เหรอ
น้องสาวค่ะน้องน้องไปเรียนแล้วค่ะพี่
ไปไหนแล้วอะ ไปเรียนแล้ว
ค่ะ เมื่อก่อนตอนนั้นน้องมาช่วย
วันนั้นอ่ะผม ผมเคยทำไปคลิปหนึ่งอะนั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ทำเร็วมากมือเร็วมากอ่ะ แป๊บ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 เลยอ่ะนั่นแหละเลยหาไม่เจอละไปเรียนเรียบร้อยละนะครับ
ใช่เชอรี่ค่ะ
เนี่ยเขาก็ตักใส่
ผมยาวๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับนั่นนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะฮะใครๆก็มารีวิวร้านนี้นะครับนี่รูปถ่ายเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนนะตลาดวัดศาลเจ้านี้นะครับ กุยช่ายนะฮะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครอร่อยที่หนึ่งในปัตตภี มาหาคุณแม่ต่อวันหนึ่งอ่ะใช้กี่ลูกทำกี่ลูกครับเนี่ย
บอกไม่ถูก
<laughs> ผมจะถามในเรื่องที่ยากๆอ่ะ
มันลูกเนี่ยบอก
ตอบไม่ถูก
ลูกเนี่ยบอกไม่ได้
เหรอ
อืมลูกเนี่ยบอกไม่ได้
แล้วปริมาณเรารู้ได้ไงกี่กล่อง
ถ้าปริมาณผักอะได้
ผักกิโลวันหนึ่งอะ
สองร้อยกว่าโล
เฉพาะอะไรหรือว่ารวมทุกอย่าง
เฉพาะผักอย่างเดียว
เฉพาะผักเออกุยช่ายนะสองร้อยกว่าโล โอ้แล้วเผือกเผือกอีกนะ
เผือกถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เผือก
ก่อนนะมันได้ค่ะพี่
เออเมื่อก่อนนะมันได้เดี๋ยวนี้มัน
เหรอ
โควิดแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ลดปริมาณ
ลดลงมาหน่อยนะ
ลดมาหน่อยหนึ่งนะธรรมชาติครับ
ใช่
ทุกที่ลดหมดนะนี่
เออ
เขาก็จะใส่กล่องอย่างนี้แพ็คเรียบร้อยนะสวยงามนะครับแล้วก็มีชื่อร้านเรียบร้อยนะครับเป็นกุยช่ายต้นโพนะไส้หน่อไม้ อ่าเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามสองห้าสี่
สามสองห้าสี่นะครับ
จ้ะ
ก็โทรมาสอบถามเส้นทางหรือมาสั่งจองสั่งซื้อ
จ้ะ
หรือไปออกงานก็ได้ใช่ไหมครับนี่นะกุยช่ายต้นโพนะ
ได้ จ้ะ อ่า
โอ้สุดจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับทุกคนนะครับขอฝากด้วยนะร้านกุยช่ายต้นโพตรงศาลเจ้าเลยนะแดงๆเลยนะเนี่ยมาไหว้พระต้องเจอแน่นอนไหว้
ไหว้ศาลเจ้าพ่อ
ไหว้ศาลเจ้าพ่อนี่เจอแน่นอนต้องผ่านร้านนี้แน่นอนนะครับร้านกุยช่ายนะครับต้นโพนี่นะ อร่อยเนื้อ เนื้อเยอะอ่าไส้เยอะแป้งบางนะครับนี่นะมาได้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับกุยช่ายต้นโพนะครับผมขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับปั่นป่วน channel ครับผมสวัสดีครับ